จะใช้แบตแพ็ค 21 โวลต์ที่ผมมีอยู่นะครับ
ทดสอบ ทดสอบ D50 Modify นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ พอดีผมมีบอร์ดแอมจิ๋วบอร์ดหนึ่งนะฮะที่จ่ายไฟเกินแล้วก็ทำ IC ไหม้นะครับ ก็ประจวบเหมาะกับที่ท่านผู้ชมสอบถามเข้ามานะฮะว่าแอมจิ๋วเนี่ยถ้าเกิดว่า IC ไหม้แล้วเนี่ยจะต้องทำยังไงนะฮะจะเปลี่ยนแอมเลยไหมนะครับสำหรับอาการนะฮะก็คือพอไฟเกินนะครับ IC ก็จะไหม้นะครับ แล้วก็จะเป็นอาการไฟไม่เข้านะครับ เปิดไม่ติดเลยนะครับ ผมก็เลยทำการยก IC ออกมานะครับ แต่ว่าหา IC มาเปลี่ยนไม่ได้นะครับ แต่ส่วนอื่นในบอร์ดยังใช้ได้อยู่นะครับ ทั้งบลูทูธ volume pre ไมค์ทุกอย่างนะครับ ใช้ได้หมดเลยครับ แต่ว่าภาคขยายเท่านั้นนะฮะวิธีการที่ผมจะทำให้บอร์ด D50 บอร์ดนี้นะฮะกลับมาใช้ได้อีกนะครับ ในกรณีที่ IC ขยายไหม้นะครับ ผมก็ยังจะใช้บริการแอมจิ๋วคลาสดีตัวนี้อยู่นะครับ เพราะว่า IC ของบอร์ดเนี่ยผมหาไม่ได้นะฮะ แต่ว่าบอร์ดแอมจิ๋วเนี่ยราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงนะครับ ราคาแค่ผมสั่งซื้อมาเนี่ย106 บาทเองนะครับบอร์ดนี้ แล้วก็เราจะได้วัตต์เพิ่มขึ้นอีกนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ได้ 50 วัตต์สเตอริโอนะฮะตัวนี้ หลักการก็จะเหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเอาสัญญาณ line out นะครับ สัญญาณ line out ที่เราปรับแต่งเสร็จแล้ว แล้วก็สามารถที่จะใช้ไมโครโฟนได้ด้วยนะครับบลูทูธไมโครโฟน input ใช้ได้หมดนะครับ ปรับเบสแหลมได้หมดนะครับ ต่อ line out ออกมาเข้ากับบอร์ด class D นะฮะ แต่ว่าบอร์ดนี้จะเป็นบอร์ด mono 2 channel นะครับ ก็คือระบบเสียงจะออกเป็น mono แต่ว่าเวลาเราต่อใช้งานเนี่ยจะต่อลำโพง sub แล้วก็ลำโพงแหลมนะครับ จะเห็นนะ2จุดนี้นะฮะ แต่หลังจากที่เราเปลี่ยนแอมจิ๋วเข้าไปแทน IC ที่พังไปแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นแอมจิ๋ว mono 2 channel แต่ว่าจะได้ channel ละ 50 วัตต์สเตอริโอนะฮะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราจะป้อนเป็นสัญญาณสเตอริโอก็ได้ แต่ว่าในส่วนของ preset ของเขาเนี่ยจะเป็นระบบ mono นะครับ เพราะว่าจะสังเกตว่าตัวปรับเนี่ยจะเป็นแบบสามขานะฮะ ถ้าเป็นสเตอร์จะเป็นแบบ 6 ขานะครับ ตัวปรับนะครับพวก volume ปุ่มปรับนะฮะ แต่ก็ถือว่าให้กำลังวัตต์ที่สูงขึ้นนะครับ เราจะสามารถที่จะต่อลำโพงแบบนี้ได้เลยนะฮะนี่นะครับ ก็คือ sub 2ตัว แล้วก็เสียงแหลม2ตัว หรือว่าจะเพิ่มกลางเข้าไปอีกก็ได้นะครับ แล้วแต่ไอเดียนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการถอดบอร์ดออกมาแนะนำนะครับว่าเราควรจะต้องทำยังไงนะครับ ก่อนที่จะต่อบอร์ดเข้าไปนะฮะเพราะว่า บอร์ดนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ถอด IC ขยายออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นอาการ no power คือเปิดไม่ติดอยู่นะครับ แต่ว่าบอร์ดเนี่ยผมมี hot air นะครับเป่า IC ออกแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มี hot air นะฮะมีวิธีการยังไงที่จะทำให้เครื่องเนี่ยกลับมาติดได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันฮะ สำหรับวิธีการก็จะมี 2 แบบนะครับ แบบแรกถ้าเกิดว่าเรามี hot air เราก็ถอด IC ออกได้เลย ก็คือเราต้องถอด capa 2ตัวนี้นะฮะที่อยู่ด้านข้างนี้ออกไปก่อนแล้วค่อยเป่าออกนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ capa กลับคืนนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 ก็คือตัดลายวงจร และถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่สะดวกนะครับในการถอด IC นะฮะเพราะว่าเราอาจจะไม่มีเครื่องมือนะครับ อย่างเช่น hot air นะครับ ผมก็แนะนำให้ตัดลายวงจรที่จะไปเลี้ยง IC นะครับ ลายวงจรที่เป็นไฟ 12 โวลต์ไปเลี้ยง IC เนี่ย เพราะว่า IC เขาจะช็อตไหม้นะครับ นี่นะฮะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องดึงไฟลง ground นะครับ ถ้าเรา ถอด IC ออกก็จะตัดปัญหา แล้วก็ใช้บอร์ดอื่นในตัวบอร์ดให้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดถอดไม่ได้ก็ต้องตัดลายวงจรที่เป็นไฟเลี้ยงนะครับ ตัดลายวงจรตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ตรงที่ผมขีดนี่นะครับ นี่นะฮะ ตัดออกเลยนะครับ ไฟที่มาก็จะไม่มาถึง capa 2ตัว แล้วก็ไม่มาถึงลายวงจรที่ไปหา IC นะฮะ ในกรณีที่เราถอด IC ไม่ได้นะครับ ก็ตัดไฟเลี้ยงตรงนี้นะฮะ อาจจะตัดเหมือนที่ผมเคยแนะนำนะครับ ก็คือใช้คัตเตอร์กรีดตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะผมตัดลายวงจรให้ดูแล้วนะครับ นี่นะครับ ในจุดนี้นะฮะขาดออกจากกันนะครับ ลายวงจรจากตรงนี้นะฮะจะเป็นไฟที่เป็น ขั้วบวกของ capa filter นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ขั้วบวกก็จะต่อเข้ากับลายวงจรนี้นะฮะนี่นะครับ นี่นะฮะ ก็ จุดนี้นี่นะครับ จุดนี้คือ ก่อนที่จะตัดนะครับ จุดนี้ก่อนที่จะตัด แต่ว่าจะวัดในจุดนี้คือไฟเลี้ยงแล้วนะครับ นี่คือไฟเลี้ยง IC นะครับ จะวัดไม่ขึ้นแล้วนะครับ นี่นะฮะ อาจจะไม่มีเสียงตีดนะฮะนี่ก็คือว่าลายวงจรขาดออกจากกันแล้วนะครับ จุดนี้จะมาหาขั้วบวกของ capa 2ตัวนี้นะฮะเป็นตัวฟิลเตอร์ให้กับ IC ภาคขยายอีกทีหนึ่งนะครับ จะไม่ถึงแล้วนะฮะก็แสดงว่าไฟเลี้ยงวงจรเนี่ย DC เนี่ยจะมาถึงแค่ตรงที่เราตัดนะครับ ก็จะไม่มีปัญหานะครับในการ ไฟโดนดึงลงกาวจาก IC ที่ช็อตนะครับ ในกรณีที่เราไม่ถอด IC นะฮะ เพราะถ้าเกิดว่า IC ยังต่ออยู่ในวงจรอยู่นะครับ ก็จะทำให้ไฟลงกราวนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดอาการ no power นะฮะ ตัดลายวงจรเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการประกอบกลับคืนนะฮะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับ ครับหลังจากตัดลายวงจรหรือว่า ยก IC ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทดสอบให้ดูนะฮะ นี่นะครับ ผมจะใช้แหล่งจ่ายไฟที่เป็น 21 โวลต์นะฮะ ตัวนี้จะเป็นแบตแพ็คที่ผมมีอยู่นะครับ หรือว่าเราจะใช้ 12 โวลต์ก็ได้นะฮะ แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ตอนนี้เพราะว่าผมจะใช้กับบอร์ดแอมป์จิ๋วคลาส D นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าใช้ 21 โวลต์เนี่ยจะได้กำลังวัตต์ที่เต็มที่นะครับ คือ 50 วัตต์นะฮะ เดี๋ยวผมป้อนไฟให้ดูนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ นี่นะฮะ ไฟติดนะครับ ก็รอแค่ นำไปต่อเข้ากับบอร์ดแอมป์จิ๋วนะฮะ นี่นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือ ไฟเข้าอยู่แต่ว่าไม่มีภาคขยายในตัวนะฮะ นี่นะฮะ IC เราออกไปแล้ว หรือว่าเราตัดลายวงจรออกไปแล้วนะครับสำหรับการต่อไฟนะครับ ระหว่าง2บอร์ดนี้นะฮะ ผมจะจ้ำไฟกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือไฟเลี้ยงนะครับ ผมก็จะมาขนานกันเลย นำมาขนานกันเลยนะฮะ มาขนานกัน แล้วก็สายบวกที่จะไปหาขา D แอมป์จิ๋วเนี่ย ตัวนี้นะครับ เนี่ย ก็จะถูกคั่นด้วยสวิตช์ปิดเปิดตั้งหากนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้สวิตช์ตั้งหากจะดีกว่านะฮะ ถ้าเราต่อพ่วงกันเลยก็ได้ครับ เวลาเปิดมันจะมีเสียงตุ๊บนะครับสายบวกก็จะต่อจ้ำกันนะฮะ จ้ำกันแบบนี้นะครับ นี่นะทำการต่อสายไฟนะฮะ สายที่เราจ้ำกันไว้แล้วนะฮะ ก็คือสาย ground นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดเดียวกันนะฮะสองจุดนี้คือสาย ground หรือว่าสายขั้วลบของแบตนะครับ นี่นะฮะเราก็จ้ำกันเลยนะครับ จุดนี้นะครับ ที่ต่อแบบนี้ก็คือในกรณีที่เราจะนำแบตลงตู้นะฮะ นี่นะครับ นี่คือสายลบนะครับ ลบของแบตนะฮะ อีกเส้นหนึ่งไปหาคลาสดีนะฮะนี่นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็เข้ากับบอร์ดD50 นะครับ แล้วก็นี่คือสายไฟเลี้ยงนะครับ นี่นะฮะ จุดนี้นะฮะจ้ำกันเหมือนกันนะครับ มีไฟ 21 โวลต์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไฟเลี้ยง บอร์ดนี้จะถูก control ด้วยนี่นะฮะ สวิตช์ปิดเปิดของเขามีอยู่แล้วนะครับ สวิตช์ DC on off นะครับ นี่นะฮะ DC on off และก็แอมป์จิ๋วคลาส D เนี่ยก็จะมีสวิตช์ตัวนี้อยู่นะครับนี่นะครับ สวิตช์ on off เหมือนกันนะฮะนี่นะครับ แบบนี้นะครับจะเหมาะกับใช้ไฟ DC นะครับ เพราะว่า IC เนี่ยเรายกออกไปแล้วนะฮะ ซึ่งใช้ไฟ AC ก็ จะไม่มีผลนะครับเพราะว่า ภาคจ่ายไฟเนี่ยเราใช้จากแบตนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นใช้จากแบตนะครับหรือว่าถ้าอยากให้ทำเป็นใช้ไฟ AC ด้วยก็ให้คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ ครับมาดูในส่วนของสัญญาณ Line Out ที่ออกจาก D50 นะครับ แล้วก็แอมป์จิ๋วคลาส D บอร์ด TPA 3116 บอร์ดนี้นะครับจะมี สัญญาณอยู่2เส้นนะครับก็คือแดงกับขาวนี้ก็คือขวากับซ้ายนะครับ และก็ ground นะครับ ถ้าเราต่อแบบนี้นะฮะสัญญาณก็จะมีออกแค่เส้นเดียวนะครับเราก็จ้ำกันนะครับนี่นะฮะก็ จ้ำกันแล้วค่อยมาแบ่งสัญญาณอยู่ในบอร์ดนี้นะฮะนี่นะครับจุดที่ทำการต่อ line out ออกนะฮะก็คือจุดขาของ main volume ของบอร์ด D50 นะครับสายขาวแดงก็คือสัญญาณเสียงที่ออกนะฮะสายดำก็คือสาย ground นะครับ สาย ground จะต่อที่ขาริมนะครับ ของ main volume นะฮะนี่นะครับ ทำการต่อเลยฮะนี่นะครับคือตำแหน่งนี้นะครับต่อตามนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นสายสัญญาณนะฮะต่อที่ขากลางครับตามรูปนะฮะที่ผมขึ้นให้ดูนะครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการต่อสัญญาณ line out ออกจากบอร์ด D50 นะครับก็ไม่ได้ยากนะฮะมีแค่2จุดเท่านั้นนะครับนี่นะครับ สีดำก็เป็น ground นะฮะขากลาง แดงขาวก็เป็นสัญญาณนะครับที่เราจำออกไปนะฮะนี่นะครับ จุดไมค์ก็สามารถใช้ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับทั้งไมค์ทั้งบลูทูธ line in ทุกอย่างนะครับใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเพียงแค่เรา จำสัญญาณออกไปขยายอีกบอร์ดหนึ่งเท่านั้นนะครับ ส่วนแหล่งจ่ายไฟนะฮะผมจะใช้แบตแพ็ค 21 โวลต์ที่ผมมีอยู่นะครับ ก็สายสีน้ำเงินก็คือ ground นะครับแล้วก็สายสีแดงก็คือขั้วบวกนะครับ ก็จะต่อจ้ำเข้าไปในหาบอร์ดเลยนะครับนี่นะฮะสำหรับการเดินสายก็ดูตามที่ผมแนะนำเลยนะครับนี่นะฮะน้ำเงินเป็นลบนะครับสีแดงเป็นบวกนะครับ แล้วก็ลำโพงชุดนี้นะฮะจะนำมาทดสอบครับมาทดสอบนะฮะ ผมก็จะเปิดสวิตช์ DC นะครับนี่นะครับ ไฟติดแล้วนะครับ volume นะครับผมไว้ประมาณ 11 โมงนะครับแล้วก็เที่ยงแล้วก็ ยังไม่ได้เปิดนะครับเบส เปิดสวิตช์ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ชื่อบลูทูธของ D50 ก็จะเป็น DA102 นะครับ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath.
แล้วต่อไปก็ทำการทดสอบไมค์ให้ดูนะครับ
สอง ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสาม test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  ทดสอบทดสอบ ทดสอบ D50 Modify นะครับ นี่นะฮะไมค์ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างก็ยังใช้ได้นะฮะมีแต่เพิ่มเติมคือภาคขยายนะฮะ ที่เรา modify ไปนะครับนี่นะครับ นี่ครับนี่คือ Echo ของตัวบอร์ดนะฮะ ทดสอบหนึ่งสองสามทดสอบ Echo นี่นะ ถือว่าโอเคนะครับผม
And when they finally think you're wounded,
ร้องเพลงไปด้วยนะฮะนี่นะครับ
then it's your chance to be ruthless.
ทดสอบหนึ่งสองสาม test ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสาม test
เสร็จแล้วนะฮะสำหรับแนวทางการ modify แอมป์จิ๋ว D50 นะครับที่มีปัญหาเรื่อง IC ภาคขยายไหม้นะฮะ นี่นะครับเราก็สามารถที่จะ modify นำเอา บอร์ดแอมป์จิ๋วตัวอื่นนะฮะมาต่อพ่วงไปใช้งานได้นะครับ และก็ตัวที่นำมาต่อเนี่ยผมใช้ไฟ 21 โวลต์นะครับก็ถือว่ากำลังวัตต์เพิ่มขึ้น และก็ Channel ในการขยายเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะนี่นะฮะเป็น ข้างละ ลำโพงเบสนะข้างละตัวใช้ได้เลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็เสียงแหลมสามารถเพิ่มกลางได้อีกนะครับ เพียงแค่ว่าระบบเสียงยังเป็นโมโนอยู่นะฮะแต่ว่าเป็น2 Channel ที่เป็นวัตต์เต็มนะฮะคือ 50 วัตต์สเตอริโอนะครับตามบอร์ดขยายนะฮะคือ TPA 3116 นะครับก็เทียบเท่าแอมพวก TB21 เลยนะฮะเพียงแค่เราใช้ชุด Bluetooth Input แล้วก็พวก Preset ปีใหม่เหมือนเดิมนะครับชุดเดิมนะครับนี่นะฮะ เป็นแนวทางนะครับการต่อนะฮะ แต่ว่าต้องขอย้ำไว้ก่อนนะฮะว่าชุดนี้จะเหมาะกับใช้ไฟ DC นะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะให้เพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะ ดูข้อมูลมาทำคลิปให้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ Channel jekdiy หรือว่าอยากจะสนับสนุน Channel jekdiy ก็สามารถกดที่ปุ่มขอบคุณได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ